ข้อหกนะคะ บัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ธนาคารออกให้แก่ลูกค้าเพื่อใช้ทำธุรกรรมฝากถอนโอนชำระผ่านเครื่องทำรายการอัตโนมัติแทนการเดินทางไปที่ธนาคาร ข้อความข้างต้นสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุด ข้อนี้ก็คือกอไก่นะคะกอไก่บัตรเดบิต ขอไข่บัตรเครดิต คอควายบัตร เอ ที เอ็ม งองูบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ เรามาดูคำถามก่อนนะคะบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ธนาคารออกให้เพื่อทำธุรกรรมฝากถอนโอนชำระ ผ่านเครื่องทำรายการนะคะ
ปีนึงปีนึงทำการปีสุมาแล้วมันจะไปไกลบัตรเครดิต
บัตรเครดิตเครดิต
รอเรือ
มีเราเรืออะไร
เดี๋ยวตัวเพิ่มในห้างก็ได้เดี๋ยวตัวไปเพิ่มในห้างก็ได้บ่ต้องแก้สไลด์อ่ะแก้ในห้าง
อ่า
อ๋อเคร
ไปเลยเนาะเดี๋ยวกูต้องถึงข้อไข่ใส่
รอเรือเนาะ
รอเรือไปเลย
พิมพ์ได้เลยอะ
บอกพี่นึงว่าอ๋อ
อ๋อไปเขียนเอาอ๋อ
เออเขียนเพิ่มในห้างเออ
ขอโทษค่ะครูเขียนผิดนะคะครูพิมพ์ผิดนะคะจ้ะ
โอเค
ครับเครดิตนี่นะเออมันจะ
เออ เฉลย
เครดิตนะอี
ได้งั้น
โอเคโอเค
กาโอเค
ครับเอาไหมนะปีนึงนะเอาเลย
ครับ ข้อหกนะคะ คำถามถามว่าบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ธนาคารออกให้แก่ลูกค้าเพื่อใช้ทำธุรกรรมฝากถอนโอนชำระผ่านเครื่องทำรายการอัตโนมัติแทนการเดินทางไปที่ธนาคาร ข้อความข้างต้นสอดคล้องกับข้อใดมากที่สุด กอไก่บัตรเดบิต ขอไข่บัตรเครดิต ตกตัวหนึ่งนะคะตกรอเรือนะคะอ่านว่าบัตรเครดิตนะคะ คอควายบัตร เอ ที เอ็ม งองูบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ เรามาดูความหมายของโจทย์ก่อนนะคะ โจทย์ถามว่าบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ธนาคารออกให้ เพื่อทำธุรกรรม ฝากถอนโอนชำระ ชำระเงินนะคะผ่านเครื่องทำรายการนะคะ คือ ตัวไหนเรามาดูความหมายก่อนนะคะของกอไก่บัตรเดบิตบัตรเดบิตก็คือบัตรที่ใช้ในการซื้อสินค้าแทนการใช้เงินสด จากบัญชีธนาคารได้ เพราะเมื่อเราใช้จ่ายจากบัตรเดบิตเงินในบัญชีของเราก็จะถูกหักออกไปนะคะ ส่วนข้อขอไข่บัตรเครดิต บัตรเครดิตก็คือเป็นการกู้ยืมเงิน จากธนาคารเพื่อชำระค่าใช้จ่ายก่อนแล้วจึงต้องจ่ายคืนตามระยะเวลาที่กำหนดในสัญญากับธนาคารหากเกินกำหนดบัตรเครดิตนี้นะคะก็จะคิดอัตราดอกเบี้ย ให้เราต้องใช้นะคะ ส่วนคอควายบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ บัตร เอ ที เอ็ม เป็นบัตรที่ธนาคารออกให้กับผู้เปิดบัญชีเงินฝาก เพื่อใช้สำหรับบริการในเรื่องของการถอนการฝากการโอนเงินระหว่างบัญชี ผ่านตู้บริการอัตโนมัตินะคะ หรือเรียกว่าตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ส่วนงองูนั้นบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือ สื่อกลางการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มูลค่าเงินจะถูกบันทึกไว้ในบัตรพลาสติก หรือเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เช่น บัตรรถไฟฟ้า บัตรรถโดยสาร หรือบัตรศูนย์อาหารนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือในการทำธุรกรรมฝากถอนนะคะ ก็คือบัตร เอ ที เอ็ม นะคะ